ตอนนี้พวกเราสองคนอยู่ที่จังหวัดสระแก้
สระแก้ว
ว เราอยู่ที่ตลาดชุมชนศาลาลำดวน วันนี้เราสองคนจะพาทุกท่านไปตะลอนกินของอร่อยๆกันที่ตลาดเลยค่ะ ไปกันเลั
เชิญเลยคร บ
ย
และตอนนี้นะครับเราสองคนก็อยู่ที่ร้านซาลาเปาทอดน้ำนะครับ
อ๋อ มีไส้อะไรบ้างเอ่ย ไส้หมู อันนี้ไส้มันม่วง ไส้เผือกนะคะ ชิ้นละ10 บาท แล้ววิธีทำยังไงบ้างอะคะ
ตอนแรกก็จะ ตาหน้าด้วยน้ำมันนิดหนึ่งค่ะ ให้เหลืองแล้วก็กลับด้านแล้วก็มาต้มด้วยน้ำ
อ๋อ ทอดกับน้ำเลย
ต้มกับน้ำให้แห้ง
ไม่ต้องผ่านน้ำมันอะไรเลยใช่ไหมคะ
ขายทุกวันใช่ไหมครับ
ค่ะวิ่งตามนัดทั่วไป
โอ้ วันหนึ่งขายประมาณกี่ลูกครับ
ประมาณ400
โอ้ 400 ลูกเลย
โอ้เยอะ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 
เยอะมากเลยนะครับ เป็นหมูยอเหรอฮะเป็น
เป็นหมูยอแต่เป็นโบราณพริก
อ๋อแม่ค้านะครับเคลมว่าไม่มีแป้งนะครับ
จ้าอร่อย
สายรักสุขภาพสามารถทานได้เลยครับ
สำหรับใครนะคะที่ชอบกินชาบูหมูย่างเกาหลีปิ้งย่างนะคะ ไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะ ที่นี่เลยค่ะ ราชาหมูย่างเกาหลีบุฟเฟ่
ก็จะมี
ขายยังไงคะ อ๋อเป็นชุดใช่ไหมคะ
เป็นชุด
อ๋อ ก็เลือกได้หลากหลายเลยแล้วแต่เราจะเลือกใช่ไหมคะ
พี่อูครับเคยกินข้าวเกรียบว่าวไหมฮะ
เคยนะคะ แต่ยังไม่เคยเห็นวิธีทำของเขาว่าเขาทำยังไงอะค่ะ
ใช่ครับและข้าวเกรียบว่าวเนี่ยก็หารับประทานยากด้วยนะครับสำหรับสมัยนี้เนาะแล้ววันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนนะครับมาดูกระบวนการทำข้าวเกรียบว่าวนะครับในตำนานเลย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาจะทำกันยังไงไปดูกันเลยครับ ก็เอาข้าวเกรียบ ที่เป็นแป้งแผ่นใช่ไหมครับเอามาอังไฟกลับไปกลับมา ครับ
นานไหมคะคุณยายกว่าจะสุกโอ้
เราก็จะสังเกตเห็นว่าระหว่างที่คุณป้าเนี่ย พลิกไปพลิกมานะครับข้าวเกรียบเขาก็จะเริ่มพองตัวขึ้นมาใช่ไหมครับอ๋อ
แล้วขนาดไหนยังไงคะถึงเรียกว่าสุกอะค่ะ มันต้องเป็นลักษณะยังไงอะคุณยาย เหลือง เหลือง
อ๋อแผ่นแป้งคุณป้าบอกว่าแผ่นแป้งเนี่ยเราต้องอังไฟไปเรื่อยๆพลิกไปพลิกมาจนมันเริ่มมีความเหลืองสีเหลืองกรอบใช่ไหมฮะเนาะ
อ๋อ ปลาซิวทอดครับ น่ากินมากๆเลยนะครับ ขายยังไงคะนี่ จานละ40 บาท อ๋อ ขายหมดทุกวันเลย แล้วอย่างปลาอันนี้ปลาอะไรคะ ปลานิลแดดเดียว อันนี้ขายราคาเท่าไหร่คะ40เหมือนกันเท่ากันเลย เท่ากับปลาซิวทอดเลย อ๋อ เขาบอกว่าขายหมดทุกวันเลย หอมฟุ้งเลยนะ ตอนนี้
ขอข้าวเปล่าจาน
<laughs>
อืม กรอบมากๆเลยครับ มาลองกันได้เลยนะครับที่ร้าน ปลาทอดแดดเดียว
ทอดสดใหม่ทุกวัน
ครับที่นี่เลยครับ
ขายดีตอนนี้กำลังขายดีค่ะ และที่นี่ก็คือบรรยากาศตลาดชุมชนศาลาลำดวนนะคะ น้องมิ้นเป็นยังไงบ้าง
ครับจากที่เดินเข้ามานะครับก็เราจะพบว่า มันจะมีอาหารมากมายเลยนะครับ
ของกินเยอะแยะมากมายเริ่มต้นด้วย
ใช่
10 บาท 20 บาทก็ซื้อหากินได้ที่ตลาดแห่งนี้แล้วนะคะ
ครับ
ตลาดที่นี่ก็จะเปิดทุกวันจันทร์และวันพฤหัสค่ะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคะ ที่จังหวัดสระแก้วนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ มาที่ตลาดชุมชนศาลาลำดวนได้ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกตลาดนัดใจกลางเมืองจังหวัดสระแก้วอีกที่หนึ่งนะคะ นี่คือตลาดเมืองแก้วค่ะ
เมืองแก้ว ที่นี่นะครับก็ยังมีอาหารและสินค้าต่างๆมากมายให้มาเลือกกันได้เลยนะครับใครที่กำลังหิวๆอยู่เนี่ยก็เดินเลือกกันได้อย่างเต็มที่เลยครับจะมีสินค้าแล้วก็อาหารหลากหลายมากๆเลยครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูด้านในกันเลยครับ
ค่ะ ไปเลยครับ
ขายหลับแล้วแล้วเราจะซื้อยังไง เอ๊ะถ้าเราอยากจะทานหมูแดดเดียวหรือเนื้อแดดเดียวอะครับเราจะไปทานที่ไหนกันดีเอ่ย
ต้องร้านนี้เลยค่ะ มีหมูแดดเดียว มีเนื้อแดดเดียว มีข้าวด้วยนะคะ ข้าวกล่องกะเพราหมูกะเพราเนื้อ มีข้าวปลาแกะด้วยนะคะ ครับ
ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านตาโดกหมูแดดเดียวค่ะ
อยู่ตลาดอะไรครับ
ตลาดเมืองแก้วค่ะ
ขายทุกวันไหมฮะ
ขายทุกวันเลยค่ะ
วันหนึ่งขายกี่กิโลครับเนื้อ
อ๋อ หมูก็จะประมาณ10 โลกว่าค่ะ
ครับ
แล้วเนื้ออย่างละ10 โล
อ๋อประมาณอย่างละ10 โลนะครับขายทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
เอ๊พี่อูครับสำหรับสายสุขภาพอย่างเราเนี่ยไม่รู้ว่าตลาดเนี้ยมันจะพอมีอาหารอะไรหรือเครื่องดื่มอะไรที่เหมาะสำหรับสายสุขภาพอย่างมินบ้างอะครับ
อ๋อนี่เลยนี่เลยหันไปพอดีหันไปพอดีน้ำเต้าหู้เลย
อา น้ำเต้าหู้โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่า
ร้านนี้เลย ไปไป
ร้านนี้จะมีเมนูอะไรบ้างที่เหมาะสำหรับสายสุขภาพนะครับ
มีอะไรบ้างครับ
มีเมนูอะไรบ้างครับที่เหมาะสำหรับสายสุขภาพอะครับกลัวอ้วนกลัวน้ำหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแนะนำบ้างไหมครับ
ก็มีน้ำเต้าหู้ได้หมดทุกอย่างเลยถ้าไม่ใส่น้ำตาลเป็นหวานน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมก็จะเหมาะสำหรับสายสุขภาพใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นน้ำลำไยจะเป็นเต้าทึง
อ๋อเต้าถึง
อ๋อเป็น
ใช่
เต้าถึง
เต้าทึงนะครับ
จะเป็นเกี่ยวกับพวกธัญพืชอะค่ะมีถั่วแดงมีเป็น ข้าวบาเล่อะไรพวกเนี้ยค่ะใช่มันก็จะรสชาติหวานแต่ว่ามันสามารถลดร้อนในได้แต่ว่าลดน้ำหนักไม่ได้เพราะมันหวานใช่ค่ะ
ครับ ก็คือ อ๋อเพราะมันหวาน เราก็จะมี
ขายตั้งแต่4 โมงเย็นจนถึงประมาณ2 ทุ่มประมาณนี้ใช่ใช่หยุดทุกวันเสาร์หรือแล้วแต่แม่ค้าใช่ค่ะ
ทุกวันใช่ไหมครับ อ๋อแล้วแต่แม่ค้าด้วยแต่หลักๆเนี่ยก็จะใน1สัปดาห์เนี่ยก็จะขาย
6 วันใช่โอเคประมาณนี้ใช่ค่ะ
หลายวัน6 วันเลยอย่างน้อยๆ6 วันนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาและรักสุขภาพอยากที่จะดูแลสุขภาพนะครับ
ค่ะ
ก็มาเลือกที่จะ อุดหนุนที่ร้านนี้ได้ครับมีชื่อร้านไหมครับ
มีไหม
JT
ไม่อ๋อ
JT JT น้ำเต้าหู
JT น้ำเต้าหู้ใช่
้
JT น้ำเต้าหู้นะครับมีหลากหลายเมนูเลยทางด้านบนนี้นะครับถ้าใครนึกไม่ออกก็ดูป้ายด้านบนร้านได้ครับว่ามีเมนูอะไรบ้าง
ค่ะ ใช่
เลือกชิมเลือกหากันได้ครับที่นี่
ใช่
<laughs> ตอนนี้จะเป็นการซื้อของเราแล้ว
ใช่
เออเอาน้ำเต้าหู้ไม่ใส่เอาหวานน้อยอะครับ
ได้ ได้เอาใส่เครื่องไหม
ไม่ใส่เครื่องครับ 2 ถุงครับ
โอเคได้
และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสินค้าหรือเป็นอาหารเนี่ยที่เราไปซื้อกันมาที่ตลาดแรกก็คือตลาด
ชุมชนศาลาลำดวนและที่นี่อีกที่หนึ่งก็คือ
และที่นี่ ตลาดเมืองแก้วครับ
ค่ะข้างในนี่ก็จะมีของกินของใช้เยอะแยะมากมายเลยแม่ค้าก็เป็นกันเองเนาะ
อัธยาศัยดีมากใช่เราเดินไปร้านไหนก็เชิญชวนหมดเลยว่าซื้อของหน่อยอย่างงู้นอย่างงี้นะครับแล้วก็ชวนคุย
มีทงมีแถมให้เราตลอด
ใช
ท่านใดนะคะที่ผ่านไปผ่านมาหรือแวะมาเที่ยวมาพักที่สระแก้วนะคะนี่เลยค่ะขอแนะนำ
่ครับ
ตลาดทั้งสองตลาดเลยเนาะให้ทุกท่านมาเที่ยวมาหาของกินที่นี่นะคะมาอุดหนุนที่
ใช่
สระแก้วกันนะคะพวกเราสองคนก็
ใช่ครับ ขอตัวไปทานของอร่อยๆก่อนนะครับบ๊ายบายคร
บ๊ายบายครัับ
บ